อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะชวนคุยกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยหลายคนบอกว่าจริงๆแล้วนะคะเราเริ่มเปิดกันมาทำงานกันก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่เพิ่งจะมาสัมผัสการจราจรที่หนาแน่นกันจริงๆก็วันนี้แหละนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็น่าจะกลับบ้านปีใหม่ได้รอยยิ้มกันไปแต่สำหรับบางครอบครัวแล้วต้องใช้คำว่าอาจสูญเสียคนที่รักไปจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนในช่วง10วันอันตรายนะคะซึ่งปีใหม่นี้พบเลยค่ะว่าจำนวนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีมากกว่า 2,400 ครั้งและมีผู้เสียชีวิตรวมแล้ว 436 คนค่ะยังคงไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะสำหรับการป้องกันและการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ เขากำหนดกันไว้ว่าให้เฝ้าระวังกันตั้งแต่ 27 ธันวาคมถึง 5 มกราคม 68 นะคะและพบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไปแล้ว 2,467 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 2,376 คนค่ะมีผู้เสียชีวิต 436 คนนะคะโดยสาเหตุสำคัญก็เกิดจากอุบัติเหตุนะคะก็คือขับรถเร็วยังสูงสุดอยู่เหมือนเดิมตามมาด้วยการตัดหน้ากระชั้นชิดพฤติกรรมการเกิดอุบัติเหตุก็คือไม่สวมหมวกนิรภัยและขับรถเร็วค่ะคุณผู้ชมส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์เหมือนเดิมเลยนะคะช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุมากที่สุดคือ 6 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะและกลุ่มผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดก็ยังคงเป็นช่วงอายุ 20-29 ปีค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นตัวเลขสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนกันไปแล้วนะคะแต่ดูเหมือนว่าจำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุในรอบนี้จะน้อยกว่าในช่วงปีที่ผ่านมาแต่ปัญหาใหญ่กว่านั้นคือก็ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่ดีทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ได้นะคะและทำไมยิ่งรณรงค์ก็ยังคงเห็นการบาดเจ็บและการเสียชีวิตเกิดขึ้นอีกพูดคุยกับคุณนิตยากิรติเสริมสินนะคะอย่างที่คุณนิตยาเคยมาเล่าในรายการบอกว่าความรุนแรงก็หนักขึ้นด้วยทำไมเรารณรงค์กันทุกปีแต่ความรุนแรงอุบัติเหตุยังมีอยู่คะ
ตอนนี้ความรุนแรงมันเพิ่มสูงมากขึ้นเนื่องจากถนนโล่งแต่ปัญหานี้มันอาจจะเป็นอีกแค่หนึ่งประเด็นในเสี้ยวเล็กๆแต่ปัญหาใหญ่ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องจัดการเรื่องการบูรณาการตอนนี้ทำจริงแต่ว่ามันไม่ได้บูรณาการแบบจริงๆเพราะว่าท้องถิ่นนะยังมีข้อจำกัดอยู่เรื่องนี้ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังในหลายๆด้านเลยนะคะเนื่องจากว่าปัญหาอุบัติเหตุทางถนนมันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อนะคะมาอย่างยาวนานแล้วค่ะมากันหลายปีตั้งแต่ทศวรรษแรกมาจนถึงทศวรรษที่2และที่สำคัญนะคะในช่วงเทศกาลก็จะมีการนับ7วันอันตรายและปีนี้เพิ่งมานับ10วันอันตรายแต่ถ้าเทียบ7วันอันตรายก็พบว่าแนวโน้มการสูญเสียชีวิตของปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงค่ะแม้ว่าปีนี้นับ10วันอันตรายเสียชีวิตกว่า400กว่าคนแต่ปัญหานี้เป็นปัญหาเดิมๆที่จะแก้ยังไง ก็ยังแก้ไม่จบค่ะ เรื่องจริงแล้วนะคะ อยากจะชวนคุณผู้ชมมาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าแต่ละปีเนี่ยเรามีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะ และจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็มีคนที่บาดเจ็บรุนแรงต้องผ่าตัดต้องแอดมิดโรงพยาบาลไม่ต่ำกว่า 3.4 แสนคนต่อปี มีการศึกษาพบด้วยนะคะว่า 4.6% ของเคสที่รุนแรงลงเอยด้วยการพิการค่ะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่เสียดายอย่างยิ่งด้านนายแพทย์ธนวงศ์จินวงศ์นะคะ นายแพทย์ธนพงศ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนบอกอีกว่า นอกจากอุบัติเหตุทางท้องถนนมีตัวเลขผู้บาดเจ็บ และตัวเลขผู้ที่พิการในแต่ละปี แล้วก็มีคนตายนะคะ ค่อนข้างสูง จริงๆแล้วนะคะ 7 วันที่ผ่านมาความสูญเสียก็เพิ่มมากขึ้น แต่การเกิดเหตุรอบนี้สิคะ มันเป็นการเกิดเหตุที่รุนแรง เพราะว่ามีการตายคาที่กันหลายศพ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุรวมถึงวัยทำงานนะคะ ปัญหาใหญ่ๆคือความเร็วดื่มแล้วขับ ไม่ใส่อุปกรณ์นิรภัย ซึ่งปัญหาเดิมๆเหล่านี้เรื่องนี้จะต้องบูรณาการอย่างเร่งด่วนค่ะ
สาเหตุหลักเลยฮะที่ทำให้ความรุนแรงเพิ่มขึ้น และก็สอดคล้องกับข้อมูลการใช้อุปกรณ์นิรภัยที่ไม่เพิ่มขึ้นเลยฮะ เรายังเจอโจทย์เดิมๆก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ยังคงไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็การคาดเข็มขัดนิรภัยนะฮะก็พบว่า มีเพียง ของผู้โดยสารที่แอดมิดนะฮะมีเพียง 20% เองฮะอีก 80% ไม่คาด belt แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า หลายเรื่องของความเสี่ยงเนี่ยมันเป็นอยู่ในระดับพื้นที่เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากเห็น การจัดการในเชิงการวิเคราะห์สถิติที่สำคัญเลยว่า ทำยังไงให้แต่ละจังหวัดเนี่ยได้ อัปเดตข้อมูลความเสี่ยงการเสียชีวิต ให้มันสะท้อน ตัวเลขที่แท้จริงเพราะฉะนั้น เนื่องจากความเสี่ยงต่างๆที่มันอยู่ที่พื้นที่เนี่ยมันต้องการการวิเคราะห์และการจัดการในระดับพื้นที่เพราะฉะนั้น ก็ควรจะ กำกับให้ทุกจังหวัดนะมีการทบทวนแล้วก็ รายงานความ เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นการแอดมิดหรือการเสียชีวิตให้มันครอบคลุมเพื่อเอามาแก้ไขปัญหานะครับไม่
จากที่ผ่านมาปัญหาอุบัติเหตุทางถนนคุณบุษรินมีช่องโหว่หลายด้านมากจริงๆที่ยังไม่ได้ถูกปลดล็อกนะคะช่องโหว่แรกกฎหมายกับท้องถิ่นนะคะยังปรับไม่เข้ากัน
ค่ะ อืม
ช่องโหว่ที่2คนไม่สวมอุปกรณ์นิรภัยทั้งๆที่มีการรณรงค์ช่องโหว่ที่3มีการรณรงค์ในชุกเทศกาล
อืม
แต่รณรงค์ในเรื่องของกฎหมายนะคะแต่การกระทำของพฤติกรรมของคนที่ใช้รถใช้ถนนไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปบ้างเล็กน้อย
ค่ะ อือฮึ
แต่ตอนนี้คนเริ่มกลับมาขับเร็วมากยิ่งขึ้นซึ่งกฎหมายมันก็สวนทางนั่นเอง
ค่ะเรื่องของพฤติกรรมคนขับนี่ก็สำคัญและเป็นเรื่องที่พูดกันมาแทบทุกปีแต่เป็นเรื่องที่แก้ยากค่อนข้างจะยากมากที่สุดเลยนะคะส่วนเรื่องของกฎหมายเนี่ยก็ต้องยอมรับคุณนิตยาในหลายๆจังหวัดที่มีการแก้ปัญหาเรื่องของการจราจรเนี่ยก็ไม่ได้ทำเป็นรูปแบบเดียวกันคือมันก็ยังเหมือนกับว่าต่างคนต่างทำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าสามารถที่จะให้กระจายอำนาจไปให้ท้องถิ่นสามารถมีการดูแลเรื่องของงบประมาณและการจัดการเรื่องของอุบัติเหตุในพื้นที่ของตัวเองได้มากกว่านี้อย่างที่เราเคยรายงานไปที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้ตัวเลขมันน้อยลงได้เหมือนกันเนาะ
จริงๆแล้วนะคะดิฉันจะชวนคุณผู้ชมแล้วก็คุณบุษลินลองมางัดดูนะคะว่าสิ่งที่มันยังเป็นข้อบกพร่องจากสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเผื่อว่าอนาคตจะได้วางเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายให้มันตรงสักทีนะคะลองมาดูข้อสังเกตของปีนี้กันค่ะดูค่ะว่าปัจจัยการเกิดอุบัติเหตุเดิมๆที่บอกมานี้มันมีอะไรอย่างที่เราเห็นความเร็วยังอยู่ที่จุดเดิมค่ะคุณบุษลินคุณผู้ชมคะ
อืม ค่ะ
ก็คือทางหลวงเขตเมืองใช้ความเร็วนะคะปีนี้คุณบุษลินคะกรุงเทพมหานครเสียชีวิตตั้ง
อืม
26 คนแค่ในช่วง
อืม
10 วันอันตรายนี้นะคะ
ค่ะ
สูงเหมือนกันถัดมานะคะสภาพถนนมีความเป็นอันตรายต้นไม้ป้ายเสาไฟนะคะที่อยู่บริเวณข้างทางนั้นก็เป็นอุปสรรคสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่ตัดให้โล่งเตียนหรือถ้าเกิดว่าปลูกต้นไม้ไว้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคนะคะต่อการจัดการปัญหาอุบัติเหตุทางถนนและอีกด้านหนึ่งนะคะในช่วงเทศกาลรอบนี้จะพบว่าพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความรุนแรงก็คือว่ามันจะมีเรื่องของการเฉลิมฉลองนะคะพอเฉลิมฉลองเสร็จนะคะมีการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พอจะกลับบ้านเดินทางปรากฏว่ามาหลับในในช่วงระหว่างการเดินทางด้วย
อือฮึ
เรื่องนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่พยายามแก้แต่ที่ต่างประเทศมีนะคะอุปกรณ์ที่เขาตรวจจับเรื่องของการหลับในแต่เรื่องนี้ไทยยังไม่ได้นำมาใช้นะคะก็อยากจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารณรงค์
ค่ะ
10-20 ปีที่ผ่านมานะคะเราใช้อุปกรณ์นิรภัยอย่างหมวกกันน็อกก็จริงนะคะก็ยังใช้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองยังไม่ได้ใช้นะคะเกือบ
อือฮึ
100% อย่างเช่นหมวกนิรภัยเข็มขัดนิรภัยเพราะว่าเวลาสำรวจอุบัติเหตุทุกครั้งจะมีคนที่ไปเก็บนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุจะพบว่าบางคนไม่คาดเบลต์นะคะพอไม่คาดเบลต์หลายคนเลยนะคะที่นั่งบริเวณด้านหลังนะคะก็จะไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยมันจึงเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนกระเด็นออกจากนอกรถมันเลยเกิดความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นค่ะความรุนแรงนี้นะคะชวนคุณผู้ชมมาดูค่ะว่าดัชนีที่ทำให้เกิดปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นมันส่งผลต่อปัจจัยเรื่องใดบ้างนะคะอย่างรอบที่ผ่านมาถ้าถอดนะคะมันเกิดได้หลายเรื่องนะคะดัชนีความรุนแรงนั้นเรื่องของความเร็วที่ดิฉันบอกไป
อืม ค่ะ
แต่ข้อเสนอเชิงนโยบายที่ควรจะไปทำต่อนะคะนี่เป็นข้อมูลนะคะของนายแพทย์ธนพงษ์จินวงศ์ผู้จัดการศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนเสนอแนะไว้แบบนี้ค่ะว่าเวลารายงานตัวเลขอุบัติเหตุทางถนนจะต้องรายงานให้ครบ30วันเพราะว่าสากลเขาทำกันแบบนี้นะคะและที่สำคัญค่ะก็คือว่าเวลารายงานเนี่ยตัวเลขมันไม่ตรงกันนะคะอย่างตัวเลขของสาธารณสุขนะคะต่างกันอยู่ที่ 23.4% นะคะซึ่งตัวเลขที่นำมารายงานมันน้อยกว่านั้นค่ะคุณบุษรินค่ะทั้งที่คนเสียชีวิตมากกว่านั้น
อือฮึ ค่ะ
มันต้องรอผลนะคะของตัวเลข
เท่าที่ฟังดูข้อเสนอเชิงนโยบายก็ค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ดิฉันมองเห็นก็คือว่านโยบายของการป้องกันก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นจะเห็นว่าชนแล้วก็มีกฎหมายเข้ามารองรับต่างๆแต่พอเรื่องของการป้องกันเนี่ยมันยังไม่มีเลยนะคะในขณะที่สาเหตุที่คุณนิตยาวิเคราะห์มาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมคนขับเมาแล้วขับไม่สวมหมวกนิรภัยต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องของ ระยะป้องกันทั้งสิ้นเลยแต่มันไม่มีแม้แต่ว่าการรณรงค์การแก้ปัญหาอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ของรัฐบาลพยายามตั้งด่านกันมากมายแต่สุดท้ายก็ยังเกิดจำนวนอุบัติเหตุกันเกิดขึ้นเพราะว่าเรายังไม่มีนโยบายด้านการป้องกันที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะคุณบุษรินพูดถูกเกือบทั้งหมดนะคะแต่สิ่งที่คุณบุษรินพูดเมื่อสักครู่นะคะมีการปฏิบัติจริงแต่ปฏิบัติไม่เต็มรูปเพราะว่ามีข้อเสนอเหมือนกันว่าอยากจะให้ตั้งเรื่องของศูนย์ความปลอดภัยทางถนนที่เป็นส่วนกลาง
อืม อืม อืม
มาดูอีกรอบนึงนะคะก็คือเรื่องของดัชนีความรุนแรงที่บอกไปดัชนีความรุนแรงรอบนี้ของเทศกาลปีใหม่เพิ่มขึ้นจาก 12.4 เป็น 17.7 นะคะเป็นดัชนีความรุนแรงสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุอย่างเช่นไปชนนะคะแล้วตายคาที่
อืม
ทีเดียวหมดทั้งคัน
ค่ะ
อันนี้คือรุนแรงมากที่สุดนะคะไม่น่าให้อภัยขณะเดียวกันช่วงเฉลิมฉลองนะคะตอนนี้มันมีความเสี่ยงสูงท้องถิ่นพยายามจัดการแต่ยังมีข้อเสนออีกหลายอย่างที่ท้องถิ่นจัดการไม่ได้นะคะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องทำอะไรได้ไม่มากขณะเดียวกันนะคะเวลาที่คนเสียชีวิตเนี่ยอย่างเช่น
อืม ค่ะ
72% เสียชีวิตใน10กิโลเมตรรอบๆบ้าน
อืม
นะคะและอีก 43% นะคะเสียชีวิตในรัศมี 5 กิโลเมตรนะคะแล้วเคสใหญ่ๆอย่างปีที่ผ่านมาเราเจอเคสใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเทศกาลนี้มีเคสของรถบัสด้วย
ค่ะ
มีเคสของรถใหญ่ด้วยนะคะ
ที่สุราษฎร์ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะแล้วก็เคสใหญ่ๆเนี่ยเกิดขึ้นนะคะส่วนใหญ่แล้วเป็นช่วงเช้าหน่อยนะคะเป็นเช้ามืดหน่อย
ค่ะเช้ามืดอืม
เป็นเกิดขึ้นบ่อยนะคะแล้วก็ที่สำคัญอีกหลายส่วนนะคะที่เป็นประเด็นปัญหานี่คือข้อเสนอเชิงนโยบายที่รัฐจะต้องไปเป็นโจทย์ใหญ่ที่จะต้องไปทำต่อเนื่องเนื่องจากว่าเรื่องนี้นะคะเราแก้มาเท่าไหร่ก็แก้ไม่จบถ้าแก้ไม่จบสักทีดิฉันคิดว่าเรื่องนี้การเสียชีวิตเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดคล้ายๆกับโควิด -19 นะคะ
ค่ะ